วันนี้เป็นวันแรกของเดือนมกราคมวันที่เท่าไหร่ สี่ วันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยเท่าไหร่ สี่สองเจ็ด ไม่ใช่หวยนะพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าแต่ความจริงครึ่งปีนะ โบราณเราก็ขึ้นเมษาใช่ไหม วันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมผู้บริษัท ในองค์พระอรหันต์ดีไหม จะไปหายกันหมด แต่ว่าตอนต้น ตอนก่อนมาค้างแค่อนาคามีอยู่ใช่ไหมถูกไหม ถูกจำได้เนี่ยเก่งมาก แสดงว่าไม่เล่นไพ่ ถ้าเล่นไพ่บอกพ้อง นะ ก็สำหรับญาติโยมที่มาใหม่ เราแนะนำให้ทราบ ว่าคำว่ากรรมฐานหมายถึงสมถะวิปัสสนาร่วมกัน ถ้าจะถามว่าเขาปฏิบัติทำไม ก็ขอตอบสั้นๆง่ายๆระดับแรกปฏิบัติเพื่อหนีนรก ประการที่สองปฏิบัติเพื่อไปนิพพาน ประการปฏิบัติกรรมฐานนี่ มีความสำคัญมาก เพราะว่าคนเราทุกคนถ้าก่อนจะตาย ถ้าจิตจับอารมณ์ที่เป็นบาปอย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะนั้นก็ตาย อย่างนี้ตายแล้วไปอบายภูมิแน่ ถึงแม้จะทำบุญมากแต่เพียงใดก็ตามต้องไปอบายภูมิก่อน ต้องไปนรกก่อน ถ้าหากว่าเราทำบาปไปมาก แต่ถ้าว่าบังเอิญขณะจะตาย จิตนึกถึงบุญก่อนเราจะไปสวรรค์ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านมีความฉลาด ถึงแม้ว่าเราจะบาปมาก จะมีบุญน้อย ก็ควบคุมอารมณ์ที่เป็นบุญไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าว่าทุกคน ตั้งใจไว้เฉพาะพระนิพพาน ถึงแม้เรามีบุญน้อยเราก็สามารถไปนิพพานได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ในกัปนี้ยังมีพระเจ้าใหม่หกองค์ ชุดแรกมีพระที่อานเป็นที่สุด ที่ห้า ชุดที่สองมีพระรามเป็นที่หนึ่ง แล้วมีช้างปฏิไรกะเป็นที่เป็นที่ห้า ตัวกัปนี้ทั้งหมดจริงๆมีพระเจ้าสิบองค์ แต่กับบางกัปก็ไม่มีพระพุทธเจ้าเลย เพราะว่าถ้าว่าเราทำบาปไปมากแต่พระเจ้าแนะนำบอกว่าท่านทั้งหลายจงอย่านึกถึงความชั่วที่ทำมาแล้ว คำว่าความชั่วก็คือบาปบาปว่ามันชั่ว เราไม่ยอมนึกถึงมันนึกถึงแต่ความดีอย่างเดียว ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เจริญภาวนา หนึ่งการให้ทาน สองรักษาศีล สามเจริญภาวนา ถ้าเราให้แต่ทานกับรักษาศีลสองอย่างเราลืมง่าย ถ้าทุกขเวทนาเข้ามาถึง พระอาจจะลืมทานจะลืมศีล ดูไม่ดีจิตใจเศร้าหมองไปโกรธใครเขาบ้างเห็นภาพที่เราเคยฆ่าสัตว์บ้างอย่างนี้ลงนรกแน่นอน ถ้าเราดีภาวนาด้วยอันนี้ไม่แน่นอนนัก จะไปนรกหรือไปสวรรค์ก็ไม่แน่นอนในมือในก็ดีสองอย่างถ้าภาวนาอ่อนนะ ถ้าเอิญควบคุมจิตเป็นฌาน ถ้าใช้จิตทรงฌานไว้ทุกวัน คำว่าฌานไม่ใช่ของหนัก ฌานก็ได้แก่อารมณ์ชิน คิดไว้เสมอว่าเราจะเจริญสมาธิ ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธ ภาวนาได้ทุกอย่างนะไม่ใช่แค่พุทโธนะ เอาพุทโธอย่างก็แล้วแต่อันดับแรก ถ้าเราภาวนาพุทโธเป็นปกติ วันหนึ่งเราสามารถจะทำได้สักสิบนาทียี่สิบนาทีก็ตาม หรือว่ามีเวลาน้อยก็จะหลับ เมื่อศีรษะถึงหมอนแล้วภาวนาพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ แต่ถ้าถ้าสามารถทำได้ ก็นึกถึงภาพพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ จะเป็นวัดไหนก็ได้ที่เราชอบองค์ไหนก็ชอบมากนึกถึงภาพองค์นั้น แล้วภาวนาพุทโธใจเข้านึกพุทธใจออกนึกพุทโธ อย่างนี้ทุกวัน ทำอย่างนี้ไปทุกวันจนกว่าจะชิน คำว่าชินหมายความว่าถ้าศีรษะถึงหมอนเมื่อไรภาวนาพุทโธเมื่อนั้น อย่างนี้อารมณ์เป็นฌาน ถ้าอารมณ์เป็นฌานอย่างนี้ทุกคนไม่จะบาปมากขนาดขนาดไหนก็ตาม ก่อนจะตายแทนที่จะเห็นภาพที่เราทำบาปภาพที่เราบาปบาปมันเข้ามันไม่ได้ มันจะมีแต่ภาพของบุญ ถ้าหากว่าวันไหนถ้าเราจะตายจริงๆก่อนหน้านั้นก็สองสามวัน ก็จะมีรถทิพย์มารับ มีขบวนแห่เทวดานางฟ้า ก็จะมาก่อนประมาณอย่างน้อยสามวัน ในเมื่อเราเห็นรถทิพย์เห็นเทวดานางฟ้ามีความสวยสดงดงาม จิตก็ลืมทุกเวทนา จิตก็คือบุญอย่างเดียวเขามาไม่มาเปล่าเขาชวนด้วยนะฉันอยู่ฉันนั้นฉันอยู่ฉันนี้ไปกับฉันเถอะ อย่างนี้ทุกคนไปสวรรค์แน่ ก็เป็นว่าการภาวนาเนี่ยอย่างน้อยที่สุด ถ้าเราสามารถทำจิตเป็นฌานได้ ก็ต้องไปสวรรค์ได้เป็นอย่างต่ำนี่หมายความคำคำว่าฌานฌานอ่อน แค่แค่อุปจารสมาธินะ ถ้าเป็นฌานจริงๆอารมณ์ทรงตัวจริงๆในขณะนั้นเราก็ไปอยู่พรหม ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆที่พระเจ้าทรงเมตตาพวกเรา จะเป็นว่าการเจริญกรรมฐานอันดับแรก ให้ทุกคนกำหนดรู้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้ลมหายใจเข้า หายใจออกรู้ลมหายใจออก แต่ด้วยคำภาวนานี้ไม่จำกัด ใครจะภาวนาว่ายังไงก็ไม่ไม่เป็นไร ตามถนัดแต่ว่าก่อนภาวนานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติ นี่ภาวนาว่าตามคล่อง นี่เป็นอันดับต้นของญาติโยมนะ เรื่องตอนนี้ไปก็จะได้เวลาภาวนาใช้เวลาไหนบ้างก็ตามใจญาติโยม ถ้าอยู่ที่บ้านใช้เวลาตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มีก็นอนอย่าลืมนะ ตอนที่สะถึงหมอนภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งท่านก็เคยเนี่ยที่เราชอบ แล้วก็สังเกตดูว่าขณะที่เราก่อนจะหลับ จิตเราจะทรงฌานขั้นไหนฌานมีสามขั้นขั้นข้างต้น ขั้นหนึ่งสองสามนี่มีสามขั้น อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ขณะที่ภาวนาอยู่ จิตหลับ หลับไปเพราะคำภาวนา ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมงก็ถือว่าท่านทรงฌานนั้นอยู่ตามเวลานั้น ถ้าตายในขณะหลับจะไปตามผลของฌาน นี่สังเกตอีกทีตอนตื่น ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วต้องบังคับให้ภาวนา ก็แสดงว่าก่อนจะหลับเราเข้าถึงฌานหยาบ ถ้าตื่นมาแล้วตื่นเต็มที่มันภาวนาเอง อย่างนี้ก่อนจะหลับเข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าตอนตื่นก็ขึ้นหลับขึ้นตื่นมาภาวนาขึ้นมาเลยอย่างนี้เข้าถึงฌานละเอียด อย่างนี้ถือว่าผู้ทรงฌาน โดยการที่พระเจ้ากล่าวถึงการทรงฌานนี้กล่าวว่าสารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดทำจิตให้ว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง ตถาคตถือบุคคลนั้นผู้ไม่ว่ามีจิตไม่ว่างจากฌาน มาที่นี้พูดแบบชัดแต่ที่มันแข็ง ไม่สบาย ก็เป็นว่าอันดับแรกญาติโยมผู้บริษัทนะ ที่เราต้องเจริญกรรมฐานกันเพราะตายแล้วมีสภาพไม่สูง ถ้าอย่างต่ำเราก็ไปอบายภูมิหรือเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ถ้าเราทำความดีก็เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างและไปนิพพานบ้าง นั่นทุกคนอย่าประมาทในชีวิต จงแล้วก็จงอย่าคิดว่าเราทำบาปมากกว่าทำบุญ ไอ้คำว่าบาปที่ทิ้งไปเลย อย่าตามนึกถึงแต่พระเจ้าทรงสอน เวลาที่เราภาวนาก็นึกถึงเฉพาะพระอย่างเดียว อย่างนี้ทุกคนจะไม่ลงนรก ตอนนี้ไปเข้าหลักสูตรเดิม นะ การปฏิบัติขั้นต้นขอทุกคนหวังความเป็นพระอริยเจ้า ระดับแรกหนึ่งพระโสดาบัน สองพระสกิทาคามี สามพระอนาคามีสี่อรหันต์ ความเป็นพระโสดาบันไม่ยากเพราะพูดไปแล้วนะยากไหม ไม่ยาก ฉันว่าไม่ยาก ใครว่ายากเรื่องชาวบ้าน นะ เป็นพระโสดาบันนี่ไม่ยากเราพระโสดาบันสำคัญในศีลห้า ตามที่พระเจ้าทรงตรัส ว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี เรียกว่ามีศีลอย่างอ่อนนะมีศีลเล็กไม่ขอโทษมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ พระองค์พระโสดาบันจริงๆก็มีสามอาทิยตัดเป็นองค์นะตัด กิเลสที่ใดก็หนึ่งสักกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ถ้าเรามีความฉลาดก็พ่วงท้ายไปเลย คิดว่าถ้าตายเมื่อไรเขาไปนิพพานเมื่อนั้นไอ้ตัวเดียวขยับไปเลย นะ แล้วในการที่สอง มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์อย่างแท้จริง ในการที่สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ แค่นี้เองเป็นโสดาบัน ฉะนั้นคนที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ก็จงอย่าถือว่าเป็นพระโสดาบันทุกคน ถ้าเขามีแต่ศีลห้าบริสุทธิ์ตามที่เขาแนะนำกัน ได้จิตยังไม่นึกถึงพระนิพพานยังไม่ใช่พระโสดาบัน ถ้ามีศีลห้าบริสุทธิ์ด้วยมีความเคารพพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยถึงความตายด้วย ในขณะก่อนที่จะเป็นพระโสดาบันจิตต้องเข้าถึงโคตรภูญาณก่อน คำว่าโคตรภูญาณหมายถึงว่าอยู่ในระหว่าง ท่ามกลางความเป็นปุถุชนกับพระอริยเจ้า เวลานั้นจิตใจจะรักพระนิพพานอย่างเดียว ไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก หลังจากนั้นแล้วเมื่อจิตเข้าถึงพระโสดาบัน อารมณ์ของจิตด้านชั่วจะอ่อนตัวลง นั่นหมายความถึงความรัก ในระหว่างเพศยังมีอยู่ ยังแต่งงานอยู่ แต่ความวุ่นวายน้อยไป ความอยากร่ำรวยยังมีอยู่แต่การคบโกหายไป ความโกรธยังมีอยู่แต่โกรธเบากว่าเดิม ความหลงอยากสวยอยากงามยังมีอยู่แต่ไม่ลืมความตาย อันนี้คืออารมณ์ของพระโสดาบัน เมื่อว่าพระถึงพระสกิทาคามี ก็ตัดสัญญาได้สามเหมือนกันแต่มีปัญญาสูงขึ้น ถ้าตอนที่เป็นพระโสดาบันนี่มีสมาธิดีขึ้น ความวุ่นวายของจิตน้อยไป เมื่อความวุ่นวายของจิตน้อยไปก็อาศัยสมาธิ เมื่อจิตมีอารมณ์เย็นปัญญาก็เกิดมาก ก็มองเห็นความไม่ดี ของอารมณ์ของจิต ทรัพย์สมบัติของใครพระโสดาบันถือแค่ไม่ขโมย เห็นเข้าบางทีทรัพย์สมบัติอย่างแหวนเพชรก็ดีทองคำก็ดีอะไรก็ตามยังชอบใจของคนอื่น มาถึงพระสกิทาคามีนี่ทิ้งไปเลย เป็นชื่อว่าทรัพย์ของใครจะเป็นยังไงก็ตามฉันไม่ต้องการ ไม่อยากจะได้ พอใจเฉพาะทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรม ถ้าเราหาได้เองเราชอบ เราหาไม่ได้ของเขาเราไม่สนใจ แล้วต่อไปอารมณ์โกรธอารมณ์โกรธยังมีเล็กน้อยยังไม่หมดโกรธ แต่ว่าความโกรธไม่มีความคาดมาตร้ายไม่มี โกรธได้ก็แล้วกันไปเลิกกันไปเห็นหน้ากันใหม่ก็ยิ้มได้ แล้วต่อไปก็มีความเห็นตรงไม่ขัดคอพระพุทธเจ้า นะคุณ ไอ้ดีว่าคอพระเจ้าแล้วไม่มีสมบัติไม่มีใครในสวนที่ขัดคอพระเจ้าใช่ไหม พระเจ้าว่ามีแต่เขาว่าไม่มี ผู้คนประเภทนั้นก็ถือว่าไม่ใช่พุทธสาวก เมื่อสำหรับพระสกิทาคามีนี้ขั้นเบื้องสูง จะมีอารมณ์คล้ายพระอนาคามี เราสมมติเอาอย่างง่ายๆแค่ถ้อยคำของบุคคล คำนินทาก็ดีคำสรรเสริญก็ดี ว่าเฉพาะเอาชาวบ้านดีกว่าวาจาที่เขาด่ามา ตามธรรมดาเราโกรธเราไม่ชอบใจหนัก ถ้าเป็นพระสกิทาคามีนี่ถ้าตอนปลายเนี่ย เขาด่าแล้วสิบวันต้องนึกออก ไม่อนุญาต นะ ตอนนึกออกไปเดี๋ยวเดียวปั๊บสุขีกลับเลย จะไม่โกรธ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคน ที่พระเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนิโต คนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก เราจะดีหรือว่าเราจะเลวไม่ใช่วาจาของคน ถ้าเราเป็นคนเลวเราสรรเสริญว่าดี เราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูด ถ้าเราดีเขาติเราว่าเลว เราก็ไม่เลวตามคำเขาพูด จะดีหรือเลวอยู่ที่การปฏิบัติของเราอารมณ์ตรงๆแค่นี้นะ แต่ยังมีก็ไม่มีน้อยความรักความโลภความโกรธความหลงนี่ มันต้องใช้เวลากันเป็นเดือน อารมณ์จึงจะเกิดต่อไปก็พระเสนามีนะ ต่อไปก็ถึงอนาคามีก็เพิ่มธรรมะอีกสองตัว คือหนึ่งตัดกามฉันทะ ได้กายคตาจิตคือนึกถึงกาย อสุภกรรมฐานเห็นกายเป็นว่าร่างกายสกปรก กายกายเรากายเขาสกปรกลืมความรู้สึกในเพศ สองตัดโทสะก็ตัดไม่ยากแล้ว มันเหลือน้อยแต่ทีนะ ถ้าเราพูดกันตามแบบถ้าเราไม่เคยปฏิบัติไม่เคยทำได้ก็จะรู้สึกว่ายาก เมื่อทำได้ถึงได้สกิทาคามีและอนาคามีนั่นเองนะ ก็เหลือนิดหน่อย พอใช้อารมณ์ตัดนิดเดียวเห็นว่าร่างกายของคนสกปรกโสโครกร่างกายของสัตว์ก็สกปรกวัตถุธาตุต่างๆในโลกก็สกปรก ทุกอย่างสกปรกหมด ก็เลยไม่ความต้องการ แต่การที่สองไอ้ความโกรธ ตอนนี้พรหมวิหารสี่ครบถ้วน มีกำลังแก่กล้า เลิกความโกรธ จิตใจก็เย็นมากขึ้น ฉะนั้นท่านได้เป็นพระอนาคามี ถ้าตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วผมก็นิพพานเลย นิพพานอย่างไม่กลับมาอีก เมื่อต่อไปก็เหลือเวลาสิบนาที วันนี้จะพูดถึงพระอรหันต์ อาตมักนะ ดิ้นมือแข็งพูดหน่อยชัด ถ้าจะเป็นพระอรหันต์ก็เพิ่มอีกห้าข้อข้อที่หนึ่ง รูปราคะ ข้อที่สองอรูปราคะ ข้อที่สามมานะ ข้อที่สี่อุทธัจจะข้อที่ห้าอวิชชา รูปราคะหมายถึงหลงในรูปฌาน เราเคยทรงฌานปกติ อาการแนบแน่นอารมณ์หนัก ตอนนี้พอถึงความเป็นพระอริยเจ้า ในการทรงฌานอารมณ์มันจะเบา มาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นมาแหละ ถ้าเป็นฌานโลกีอารมณ์จะหนักแน่นมาก เราก็มีความพอใจ เหมือนกับไม่หลับที่ปักแน่นๆใช่ไหม ตอนนี้พอเข้าเขตพระอริยเจ้าก็มีปัญญามากขึ้นมันใช้ปัญญา อารมณ์ที่เป็นสมาธิมันจะมีอารมณ์เบา อารมณ์นั้นทรงตัวแน่แต่ความรู้สึกมันเบามาก ถ้าโสดาบันก็เบาขึ้นมาหน่อย คือทาคามีก็เบาหน่อยขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแล้วนาคามีก็เบามาก ถึงอาตมาเบาหลงเลย เกือบไม่รู้สึกตัวว่าเป็นฌานแต่จิตทรงตัว ในการจิตทรงตัวที่เป็นฌานที่เป็นฌานโลกีก็ดีที่อยากก็ยังอยากก็ดี เราติดในมัน แล้วก็ต้องตัดตัวติดตัวนี้ ว่าการทรงฌานเป็นของดี อย่างเลวที่สุดถ้าเราเกิดเป็นคน ก็เป็นคนที่มีกำลังดีเป็นคนที่มีปัญญาดี ถ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็มีทิพยสมบัติดีในรูปร่างดี ถ้าเกิดเป็นพรหมก็มีทิพยสมบัติดีมีรูปร่างทรงตัวดีมาก แต่ว่าฌานไม่สามารถจะนำเราไปนิพพานได้ เราจะใช้ฌานเป็นกำลังเข้าช่วยวิปัสสนาญาณเข้าประหารกิเลส ไม่ใช่หลงเฉพาะฌานที่ดีแล้ว ถึงฌานแล้วยังดีไม่พอมันดีเหมือนกันแต่ดีไม่พอ นั่นจำเป็นที่ต้องมีความใช้ปัญญาตัดความหลงในโลกฌานเสีย แต่ไม่ใช่ตัดทางฌานทิ้งนะ ใช้ฌานอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่หลงอยู่แค่นั้น เราต้องการนิพพานไม่ยาก มาตอนนี้มันไม่ยากแล้วเพราะว่าเป็นอนุสัย เบา เป็นกิเลสตัวเล็กๆบางๆเบาๆ มันก็เป็นไรตัวเล็กๆแต่ฟ้าไม่โดดก็แล้วกัน ข้อที่สองถ้าเราเคยได้รูปฌาน เราก็จะหลงในรูปฌานก็ตัดตัวหลงที่ ว่าอรูปฌานนี่ไม่สามารถจะพาเราไปนิพพานได้รูปฌาน เราจะมีบุญแค่พรหมรูปพรหม ถ้ารูปฌานจะมีบุญแค่เกิดในรูปพรหมเราไม่ใช้ เราไม่ต้องการจะทำดีเหมือนคนนั้นตัดทิ้งไปอารมณ์ที่พอใจ อารมณ์ที่หลงแต่ยังใช้อยู่ ใช้ฌานจะไม่หลงในฌาน ถือว่าเป็นบันไดก็ก้าวไป ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาบ้างเราเสมอเขาบ้างเราเร็วกว่าเขาบ้าง อย่างนี้ทำให้อารมณ์เศร้าหมอง แต่ความจริงคุณทุกคนทุกคนไม่ว่าจะดีให้เร็วกว่าใคร คำว่าดีหรือเลวมันหมายถึงขันธ์ห้า ขันธ์ห้าของทุกคนไม่มีการทรงตัว มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแก่ต่อไปเหมือนกันมีความป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันมีการพัดพรากจากของรักของกันของรักใจเหมือนกันและมีความตายมีสุด เกินความว่าทั้งเราทั้งเขาไม่มีใครดีกว่ากัน และก็ไม่ใช่ไม่ใช่เสมอกัน ถ้าเสมอกันแต่เขาไปนรกเราต้องไปด้วย เขาไปสวรรค์เราต้องไปด้วยนี่มันไม่เสมอกันใช่ไหม ตัวความไม่สนใจในเรื่องของคนอื่น เขาจะมีฐานะขนาดไหนก็ตามมีความรู้ขนาดไหนก็ตามเราคบกันได้เสมอ ก็มีพรหมวิหารสี่ นี่ตัวที่สามนะ มาตัวที่สี่อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่าน ตอนนี้เป็นอาสมัครแล้วนะ อันนี้อารมณ์ฟุ้งซ่านนี่มีญาติโยมหลายคนมักจะมาถามว่าจิตใจเราไม่มีการทรงตัว ไม่นิ่งสนิท ยังมีการฟุ้งซ่านอยู่ จะรู้ว่าพระอาตมัครนี่จะถึงจะถึงผลอยู่แล้วยังฟุ้งซ่านอยู่ แต่อารมณ์ฟุ้งซ่านของท่านไม่มาก ฟุ้งซ่านเฉพาะคิดว่าเวลานี้เป็นเราได้ขนาดนี้แล้ว บางทีร่างกายมันไม่ดีมันป่วยไข้ไม่สบายบ้างมีความเหน็ดเหนื่อยบ้าง ร้อนเกินไปบ้างหนาวเกินไปบ้างในความเป็นมนุษย์ ก็คิดว่าถ้าเราหยุดแค่นี้ เมื่อตายจากความเป็นคน เราก็เกิดเป็นพรหม จากพรหมก็บรรลุนิพพานไม่มีความจำเป็นอยู่ฟุ้งซ่านอย่างนี้นะ หมายความต้องการยับยั้ง ไม่อยากจะทำต่อไป เพราะร่างกายมันไม่ไม่ให้ประโยชน์มันขวาง เราจะทำมันก็ป่วยไข้ไปสบายบ้างเดี๋ยวอากาศร้อนเกินไปบ้างหนาวเกินไปบ้าง จิตไม่มีไม่มีสภาพราบเรียบ ไม่อยากจะเลิกอยากจะพัก เราก็ต้องตัดตรงนี้ขึ้นไป มันในเมื่อตราบใดที่ลมหายใจยังมีอยู่เราจะไม่ยอมเลิก จะทิ้งเวลาเสียเปล่าเพื่ออะไร ถ้าเราไปคอยที่พรหมโลกมันก็ต้องใช้เวลานาน พรหมโลกก็ยังมีความเป็นทิพย์ ไม่ต้องทำมาให้กิน ร่างกายก็ไม่ต้องอาบน้ำโรคภัยก็ไม่มีแก่ก็ไม่มีป่วยก็ไม่มี มีแต่ความสุขที่ไหนแต่ว่าผมไม่ใช่สุขจริง ยังมีอารมณ์โดยเฉพาะอยู่ยังคิดโน่นคิดนี่อยู่สู้ปฏิภาณไม่ได้ ตัดอารมณ์นี้ทิ้งเสียมุ่งหน้าทำต่อไป เอาใจจับเฉพาะนิพพานถ้าลมปราณยังมีอยู่เพียงใดถ้ายังไม่จบผลเพียงใดเราไม่ยอมเลิก ต่อไปข้อตัดตัวสุดท้ายคืออวิชชา ตอนนี้เราไม่อยากแล้วเบาแล้ว คำว่าอวิชชาแปลว่าไม่รู้ แต่ความจริงของเด็กโตต้องแปลว่ารู้ไม่หมด ถ้าบอกคนที่เกิดมาไม่รู้อะไรไม่มี ไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่ไม่รู้จักหูรู้จักขาจะร้อนยังไม่มีรู้ แต่ขาดความรู้ในอริยสัจคือความเป็นจริง เมื่อถึงอวิชชาแล้ว ในบาลีในขันธวรรคในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎก ท่านบอกว่าอวิชชาที่แยกเป็นสองศัพท์ คือว่าฉันทะกับราคะ หนึ่งฉันทะมีความพอใจ สองมีราคะมีความรักมีความประสานในจุดนั้น ฉันทะคือความพอใจในการเป็นมนุษย์ก็ดี ในเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่มีในเราต้องตัดทิ้งไป เพราะความเป็นมนุษย์ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ มีอายุน้อยมีทุกขเวทนามาก จะมั่งมีที่สุขมีฐานะขนาดไหนก็ตามก็ต้องมีทุกข์ มีความเกิดขึ้นและมีความป่วยไข้ไม่สบาย มีความปรารถนาไม่สมไม่สมหวังมีการพัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายในที่สุด มันก็เป็นอาการของทุกข์ทั้งหมด เราไม่ต้องการ ถ้าไปสวรรค์เลือดลมมีความสุขจริงแต่สุขไม่นาน ยังมีความวุ่นวายอยู่เราต้องการนิพพาน ตัดฉันทะในความเป็นมนุษย์โลกหรือว่าพอใจในความเป็นมนุษย์เทวดาและพรหมเสียทิ้งไป ต้องการนิพพานจุดเดียว ที่ราคะ เห็นว่ามนุษย์โลกเป็นดินแดนที่เต็มไปความสวยสดงดงามไม่มีในเรา สวรรค์และพรหมโลกสวยจริงแต่สวยไม่นานเราไม่ต้องการ เราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นจิตเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณเราจิตวางเฉยในร่างกายของเรา ถ้าวางเฉยร่างกายเราได้วางเฉยร่างกายคนอื่นได้อย่าไปยุ่งกับคนอื่น อย่าไปสนใจคนอื่นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของเขาเราสำคัญมาก สนใจกับร่างกายของเราเอง ร่างกายของเรามันมีอะไรบ้างหนึ่งเกิดแล้วต้องแก่แก่ทุกวัน เกิดมาหนึ่งวันก็แก่หนึ่งวันเกิดมาสองวันก็แก่สองวันเกิดสิบปีก็แก่สิบปี มันแก่ทุกวัน ในช่วงแห่งการยังทรงความแก่อยู่ ยังทรงร่างกายอยู่ก็มีความหิวความกระหายความหนาวความร้อนความป่วยไข้ไม่สบาย มันเป็นโดยความทุกข์เป็นธรรมดาของมัน ประการที่สองร่างกายต้องป่วย ร่างกายมีโรคที่ทางเป็นรังของโรค อาพังของนางต้องป่วยแล้วธรรมดาพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ให้ถือว่าร่างกายถ้าอาการป่วยเกิดขึ้นถือว่าธรรมดาของร่างกายมัน ร่างกายกับเราไม่ใช่คนคนเดียวกัน เราคือสัตว์สมสารคือรูปจิต ถ้าคณะปฏิบัติจะได้ทุกอย่างเรื่องอสุภกายทุกสมานกาย เป็นไปคนละคนกัน เมื่อร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยหน้าที่ของมันจะต้องป่วย ไอ้ของรักของชอบใจจะพัดพลาดจากกันไปก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลก ร่างกายจะตายก็ดีที่ถ้าตายไปแล้วเราสบายเมื่อนั้น มันหมายถึงนิพพานนะ ต่อไปก็เลยติดวางเฉยมันป่วยก็เฉย ทุกเวทนานั้นมีต้องรักษาพระเจ้าเองก็มีหมอชีวกุมารภัทรรักษาแต่ว่าท่านไม่ได้สนใจ เมื่อร่างกายป่วยก็ป่วยไปเวลาพระเจ้าก็ป่วยสมัยความป่วยหนัก ที่พุทธคยา ปาวารเจดีย์เนี่ยที่ปาวารเจดีย์ ตอนนั้นป่วยหนักแต่อาชีวกุมารภัทรไม่ไม่อยู่ พระเจ้าพระองค์ก็ทรงเทศ ทั้งทั้งที่ป่วยใครมาก็เทศให้ฟัง แต่เทศตัดอย่างอื่นทั้งหมดเหลือเหลือเฉพาะศีลสมาธิปัญญา เราตัวปลายสุด ก็เป็นว่าร่างกายพระเจ้าก็ป่วยเหมือนกันแต่ถ้าไม่สนใจในมัน หน้าที่ของท่านมีหน้าที่สอนคนให้พ้นจากความทุกข์ก็สอน นี่เราก็เหมือนกัน ถ้าเรายึดถืออารมณ์อรหันต์ก็ต้องถือวางเฉยในมันไม่ใช่แก่ก็เชิญแก่เรื่องของมัน มันจะป่วยก็เชิญป่วยเรื่องของมันมันจะตายถ้ามันจะตายน่ะดีเราไปนิพพาน เราพอใจในเรื่องไฟความทุกข์ในร่างกายก็ไม่มี ดังนั้นอารมณ์อรหันต์จริงๆก็คือวางเฉย นะ ใครจะด่าใครจะว่าใครก็วางเฉยเนี่ยซวยคนด่า ถ้าเราด่าเขาเขาโกรธเราบาปน้อย เฮ้ยยังไม่หมดเลย สัญญาณหมดเลยเถอะ ถ้าเราด่าเขาไม่โกรธเราบาปมาก ไม่ลองอาจารย์ อาจารย์ด่าเขาเขาด่าอาจารย์ด้วยนะขึ้นสถานีตำรวจ ต่างคนต่างเสียใช่ไหมนะ ถ้าเขาด่าเราฝ่ายเดียวเราไม่ด่าขึ้นสถานีตำรวจเขาเสียฝ่ายเดียวใช่ไหม ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ถ้าไปด่าพระอริยเจ้าลงสูงเข้าท่านไม่โกรธ ลงนรกหนัก หนักมากนะไม่ใช่หนักน้อย ก็ลงความว่าวันนี้ก็แนะนำท่านจบอรหันต์นั่นนะ ทุกคนได้อ่านได้ใช่ไหมจะกลับวัดได้